เอาแม่มาแล้ว
Happy Birthday to you. Happy birthday to Nan. Happy birthday to you. Happy birthday to Nan. Happy birthday Happy birthday Happy birthday to Nan
อ้าวยายให้อวยพร
อ่ะยายอวยพร
เดี๋ยวเค้กหล่น
ยายอวยพรเลยค่ะ
เอ อโอ้ยเมื่อนี้แหละ
จำชื่อหลานได้ไหม เมื่อวานจำไม่ได้เลย
วันนี้วันเกิด
วันเกิดชื่ออะไร
พี่รุรัตน์พันธ์ชาตรี
น้องแนน น้องแนนของยายแหละ
เออน้องแนนน้องแนนเนาะ
จ้าน้องแน
เอ้ยล่ะขอให้มีความสุขความเจริญเด้อเด้อวันเกิดเด้อเด้อให้อายุวันนะสุขภาละปฏิภาณธนสารสมบัติ
นเนี่ย
แม่ผมเชียร์
คิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการ
เชียร์ยาวให้เต็มที่
เขาเขาเป็น
ให้ มีความสุขความเจริญนะลูกนะ
เจอ
ธุรกิจการค้าหนูก็ให้ให้รุ่งเรืองให้เฟื่องฟูนะลูกนะขอให้ขอให้สุข
สุขภาพแข็งแรงนะทีนี้
ภาพสุขภาพร่างกายแข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บปัดจากปัดออกไปให้หมด ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะลูกนะพรอันประเสริฐขอให้มาคุ้มครอง คุ้มครองน้องแนนนะคะ
อ่าร้องเพลงของยายทีนะอ่าร้องเพลงของยายด้วย
อ่า
เพลงยายอ่ะแนนลุกขึ้น
อวยพ
ยายยายไม่เห็น
ร
ไม่เห็นไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอก
อ่า
อ่ะ
อ่าเลย
อวยพรวันเกิด
หันหน้า
สิ่งเลิศประมวลมา ให้สุข
ให้สุขี
ี
ปีดา
ปีดาสมปรารถนาดังใจปอง ให้มีอายุยืนนานจิตเบิกบานร่ำรวยเงินทอง ชีวิตเจริญเรืองรองธรรมะคุ้มครองสวัสดีเธอ
อ่าขอให้ความสุขสวัสดี
อ่า
จงมีแด่น้องแนนนะคะ
เออ
ยังไม่ถ่ายรูปเลยอ้าว
เอา
เอ้า
เอาถ่ายเลย
ไม่มีกล้องไหม
เอาก็เขากดก็ได้ไง
เอากล้องเข้ามาสิ
กดก็ได้มาเค
เย
คร้ับ.